สวัสดี เราเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้อาจจะเปิดตัวแปลกๆนิดหน่อย เพราะวันนี้ผมมีเรื่องที่ต้องการจะแจ้งให้ทราบ หลังจากที่ผมตรวจไฟล์ไป ผมก็เพิ่งเห็นว่าคลิปในไฟล์ของผมนั้น นอกจากเสียงของตัวเกมแล้ว เสียงของผมนั้นมันไม่ดังออกมาเลย ดังนั้นผมจะมาใช้วิธีเล่าเหตุการณ์เองว่าภายในคลิปวิดีโอนั้นเกิดอะไรขึ้น เอาล่ะ อย่าเสียเวลาเลย เรามาเริ่มคลิปวิดีโอกันดีกว่า ไปกัน และนั่นแหละเจ้าหมาซื่อบื้อตัวนั้นที่กำลังพยายามเปิดคลิปอยู่ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในอนาคตตัวเองจะต้องรับผิดชอบกับความงี่เง่าของตัวเองนะ และที่พวกคุณนั้นกำลังเห็นอยู่ นั่นก็คือทางสำหรับลงเหมือง ใช่ เจ้าเหมืองนั่นที่ผมเคยลงไปขุดเหมืองแล้วก็ขุดแร่ต่างๆนั่นแหละ ตอนนี้ผมได้ทำทางเดินที่เป็นสะพานไม้ลงไปเรียบร้อยแล้วล่ะ จริงๆมันก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์หรอกครับ ยังต้องการการตกแต่งอีกเพิ่มเติมอีกเยอะเลย ยังไงก็ถ้าหากมีความคืบหน้าในอนาคต ผมจะเอามาบอกกันนะครับ และก็อาจจะสังเกตเห็นนะครับว่าตอนนี้ผมใช้ที่ขุดสองอัน ใช่แล้ว ตอนนี้ผมได้เอาเพชรที่ผมเจอมาในระหว่างเล่นนอกรอบ เอามาทำเป็นที่ขุดใหม่ ซึ่งผมจะมีเป็นที่ขุดอยู่สองอัน นั่นก็คือเป็นที่ขุดแบบ Silk Touch กับที่ขุด Fortune ซึ่งคุณจะเห็นว่ามีที่ขุดอันนึงที่ดูกำลังจะพังอยู่ ซึ่งไม่ต้องห่วงครับ ตอนนี้ผมได้ใส่ mending ที่ผมได้มาจากชาวบ้านเรียบร้อยแล้ว และนี่คือบ้านของผมเอง โครงสร้างภายนอกหลายๆอย่างตอนนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วล่ะ เหลือแค่การตกแต่งเล็กน้อย แล้วก็ทำชั้นล่างด้วย ใช่แล้วล่ะ บ้านผมมีชั้นล่างด้วยล่ะ แต่เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะ และนี่ก็คือส่วนของห้องครัวเอง ก็ใกล้เสร็จแล้วล่ะครับ ต่อไปก็คือส่วนแถวบริเวณของพื้นที่จัดโต๊ะให้กับลูกค้า ส่วนต่อไปนี่ก็คือบันไดสำหรับพาไปยังชั้นใต้ดิน ภายในนั้นผมคิดเอาไว้ว่าจะเป็นพวกห้องเก็บของเอาไว้เก็บของต่างๆที่ผมพบเจอ และนั่นก็คือการพาเที่ยวชมบ้านของผมนะครับ เอาล่ะ ไปดูส่วนต่อไปกันดีกว่า และก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ผมได้ทำที่โล่งตรงนี้เพิ่มด้วย โดยที่ตรงนี้ผมจะทำเป็นแหล่งพลังงานไอน้ำน่ะ ส่วนหีบอันนั้นก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ให้ตัวผมพาไปดูก่อน อันนั้นก็คือหีบที่ผมรวบรวมแร่จากการลงเหมืองก่อนหน้านี้ในช่วงนอกรอบ ส่วนหีบอันนี้ก็จะใส่สิ่งของสำคัญเอาไว้นั่นก็คือแว่นตาสำหรับการอ่านค่าต่างๆภายใน mod Create แล้วก็ตัวของประแจ ตัวประแจนั้นค่อนข้างมีความสำคัญเช่นกัน เพราะเอาไว้สำหรับการเปลี่ยนการตั้งค่า ย้ายของนู่นนี่นั่น แล้วก็สามารถทำลายบล็อกได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือ ซึ่งหลังจากนี้ผมก็จะเอาแว่นนี้ใส่ลงไป อาจจะไม่เห็นนะแต่ผมใส่ไปแล้วจริงๆ แต่เอ่อมอดมันบังนะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปวิดีโอต่อไป เรามาปูพื้นฐานข้อมูลกันเล็กน้อยดีกว่า หนึ่ง Blaze Burner Blaze Burner ทำหน้าที่ในการมอบความร้อนให้กับระบบผลิตไอน้ำ โดยสามารถผลิตได้จาก iron sheet และ netherrack โดยเรียงตามรูปดังนี้ โดยเราสามารถนำ Blaze Burner มาคลิกขวาที่ Blaze เพื่อที่จะนำใส่ลงไปในตัวของ Blaze Burner ได้ Blaze Burner สามารถให้พลังงานเพิ่มเติมได้หากเราให้ของจำพวกเชื้อเพลิงไป ซึ่งสามารถให้ได้ทุกอย่างตามปกติเหมือนกับที่เราให้กับเตาเผา โดยยิ่งคุณภาพของเชื้อเพลิงดีเท่าไหร่ ก็ยิ่งสามารถให้กับ Blaze ได้นานขึ้นมากเท่านั้น ยกเว้นในตัวของ Blaze Cake ที่มีความพิเศษตรงที่หากเราให้ Blaze Cake กับตัวของ Blaze Burner นอกจากจะให้พลังงานสูงสุดแล้ว ยังจะทำให้เข้าสู่สภาวะชาร์จ ที่นอกจากการสร้างพลังงานสูงสุดแล้ว การสร้างไอเทมบางอย่างก็จำเป็นจะต้องการพลังงานความร้อนจากส่วนนี้ด้วย สอง Fluid Tank Fluid Tank หรือว่าแทงน้ำก็ตามชื่อของมัน จุดประสงค์ของมันนั่นก็คือการบรรจุของเหลว โดยเราสามารถทำแทงได้ด้วยการนำบาเรลไว้ตรงกลาง จากนั้นก็นำ copper sheet วางไว้ทั้งบนและล่างตามภาพ โดยตัวของแทงนั้นไม่สามารถเติมน้ำโดยตรงผ่าน bucket ได้ จำเป็นจะต้องทำการเติมผ่านการใช้ของตัว pipe หรือท่อต่างๆ สาม Mechanical Pump and Fluid Pipe ต่อจากนี้ผมจะเรียกแค่ว่าท่อกับตัวที่สูบแล้วกันนะ เพื่อความเข้าใจง่าย ตัวของที่สูบก็ตามชื่อ ทำหน้าที่ในการสูบน้ำเข้าสู่ระบบต่างๆ ตามความจำเป็น วิธีการทำก็สามารถดูตามภาพได้เลยจ้า และนี่ก็คือการแนะนำอุปกรณ์ไอน้ำเบื้องต้นดังนี้ เอาล่ะ เราไปดูคลิปวิดีโอกันต่อดีกว่า ไปกัน ต่อจากนี้ก็จะเริ่มเป็นการวางอุปกรณ์สำหรับการทำแหล่งพลังงานไอน้ำแล้วล่ะ เริ่มต้นก็จะเป็นการหยิบตัวของ Blaze Burner เอามาวางเป็น เก้าคูณเก้า และผมก็จะเพิ่งมานึกได้ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำ Fluid Tank เลย ก็เลยว่ากำลังจะเปิดวิธีทำอยู่ และจากนั้นผมก็จะเริ่มที่จะหายออกไปเพื่อที่จะไปตัดไม้สำหรับการทำบาเรล ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำหรับการทำตัวของแท้ง เชื่อผมเถอะพวกคุณไม่อยากดูเท่าไหร่หรอก มันค่อนข้างจะใช้เวลานานพอสมควร หลังจากที่ผมตัดไม้ไปได้มากพอสมควร ผมก็กลับเอามาทำตัวของ Fluid Tank และช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ผมนั้นเริ่มต่อเป็นแท้งพลังงานเรียบร้อย และหลังจากนี้มันก็จะวนๆเวียนๆอยู่กับการหายไปฟาร์มสักแป๊บหนึ่ง แล้วจากนั้นก็เอามาต่อใหม่ วนแล้ววนเล่า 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 งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปยาวๆเลย จนผมต่อมาได้ประมาณหนึ่งแล้วกัน และตอนนี้ผมก็ตัดมาหลังจากที่ต่อไปได้สูงพอสมควรแล้วล่ะ เห็นเบื้องหลังแบบนี้ผมก็ทำไปหลายนาทีเหมือนกันนะ แต่เชื่อผมเถอะ ว่าผมนั้นจะต้องทำใหม่แต่ต้น ใช่ ฟังไม่ผิดหรอก ผมจะต้องทำนี่ใหม่หมดในอนาคต ผมคิดว่านะ ต่อไปจะเป็นการทำในสิ่งที่เรียกว่า Steam Engine ซึ่ง Steam Engine จะทำหน้าที่คอยดึงพลังงานออกมาจากตัวถัง ตัดมาที่ผมทำเสร็จแล้วแล้วก็วางเอาไว้ด้านบนสุด อย่าลืมเอาชาร์จมาวางเอาไว้ในส่วนของบนเพื่อนำพลังงานออกด้วยล่ะ และก็อย่าลืมหันข้างให้ถูกทิศตามที่เราต้องการด้วย และหากคุณทำทุกอย่างถูกต้องก็จะเห็นว่าตอนนี้มันได้กลายเป็นแท้งอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว สามารถเห็น stat แล้วก็ข้อมูลต่างๆได้ เราใส่แว่นตา และหลังจากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการทำแหล่งน้ำ Infinity เพื่อสำหรับการทำแหล่งน้ำเข้าไปในแท้ง และหลังจากนั้นก็จะเป็นการวางท่อไว้บนผิวน้ำเพื่อที่เราจะสามารถทำวงจรสำหรับการดึงน้ำเข้าตัวของแท้งได้ และเพื่อให้น้ำเข้าไปในแท้งได้มากกว่านี้ เราเลยต้องทำสองท่อ ต่อไปก็เป็นการเอาวงล้อขนาดใหญ่วางไว้ใกล้ๆ แล้วก็ใช้ตัวของที่ไขมือวางเอาไว้ด้านบน แต่ดูเหมือนว่า แต่ดูเหมือนว่าผมจะเผลอวางวงจรเยอะไปหน่อย ก็เลยใช้มือไม่ได้ ก็เลยต้องขุดออกหนึ่งอัน และจากนั้นก็ไขมืออีกครั้งหนึ่ง และเรียบร้อย และผมก็จะมาเพิ่งรู้ตัวว่าแหล่งน้ำ Infinity ของผมมันยังไม่สมบูรณ์ ผมเลยต้องแก้ใหม่นิดหน่อยด้วยการขุดบ่อน้ำให้มากกว่านี้ และหลังจากนั้นผมก็ลองไขมือเพื่อลองเติมน้ำดูอีกรอบ ซึ่งก็อย่างที่เห็นได้ผลดี แต่เราคงจะไม่มานั่งไขมือตลอดถ้าหากจะใช้งานถูกไหมล่ะ ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าผมจะทำระบบออโต้ไขเพื่อที่จะทำระบบปั๊มน้ำเข้าไป ต่อไปผมก็จะทำ gearbox เพื่อที่จะนำเอาวางไว้ด้านบนสุดไว้สำหรับการเปลี่ยนทิศทางของ ระบบ ไอน้ำ และหลังจากที่วาง gearbox เสร็จก็จะเป็นการนำเสาวางต่อไปด้านล่าง จากนั้นเราก็จะกลับมาลงด้านล่างเพื่อที่จะไขลานเพื่อเติมน้ำลงไป และเมื่อมันได้พลังงานพอสมควรแล้ว ก็จะทำการขุดออกแล้วก็รีบเอาฟันเฟืองมาติดให้เรียบร้อย และเท่านี้เราก็จะได้แหล่งพลังงานถาวรแล้ว และก็อันนี้จะตัดมาห่างพอสมควรเลย ผมได้ไปเผาเหล็กเพื่อที่จะทำ cauldron สำหรับการทำฟาร์มของลาวา ในส่วนนี้ผมจะอธิบายวิธีการทำฟาร์มลาวาแบบเบื้องต้น โดยหลักการทำงานนั่นก็คือการวาง cauldron เอาไว้ด้านล่างสุด และจากนั้นก็เอาหินของ dripstone มา วางในรูปแบบตามภาพดังนี้ และถ้าหากทำถูกต้องก็จะเห็นหยดน้ำที่ไหลออกมาจากตัวของ cauldron ได้ โดยจะเป็นลาวาที่หยดลงมา ถ้าหากรอนานพอ ตัวที่รองรับด้านล่างก็จะกลายเป็นลาวา และตอนนี้ผมจะเริ่มมีอาการเริ่มตกใจนิดหน่อย เพราะผมเพิ่งสังเกตได้ว่าตอนนี้มันไม่มีช่องใส่ลาวาอยู่เลย ผมค่อนข้างอยากทำออกมาให้มันดูสมมาตร ผมก็เลยค่อนข้างจะคิดหนักว่าจะทำยังไงดี บางทีอาจจะย้ายจุดทำใหม่ หรือไม่ก็อาจจะทำแหล่งฟาร์มลาวาขนาดเล็ก และหลังจากนั้นผมก็เลยคิดได้ว่าผมขออนุญาตตัดคลิปวิดีโอก่อน เพื่อที่จะขอเวลาคิดว่าผมควรจะทำยังไงต่อ ก็แค่นั้นแหละ โอเค และนั่นก็คือทั้งหมดของวันนี้ ผมต้องขอโทษจริงๆสำหรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น และผมก็รู้ดีเหมือนกันว่าการตัดต่อของผมมันค่อนข้างจะแย่พอสมควร มันเป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้ลองตัดต่อแบบจริงจังขนาดนี้ บางทีน่าจะมากกว่าตอนที่ผมทำโปรเจกต์ซะอีก และสำหรับใครที่อยู่จนถึงคลิปวิดีโอนี้ ผมขอขอบคุณจริงๆนะ ผมสัญญาว่าผมจะทำคลิปวิดีโอให้ดีกว่านี้ เพื่อที่จะให้พวกคุณรับชมอย่างแน่นอน เอาละ งั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ